mini tales นิทานสั้น
สมศรีไม่มีลูกค้า
กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีแม่ค้าขายผลไม้คนหนึ่ง ชื่อสมศรี เธอจัดเรียงผลไม้สีสันสดใสอย่างพิถีพิถัน ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงสุกสีเหลืองทอง เงาะโรงเรียนลูกโต หรือทุเรียนหมอนทองเนื้อหวานฉ่ำ ผลไม้ของเธอสดใหม่ และอร่อยจนลูกค้าต่อคิวกันยาวเหยียด สมศรีขายดีมาก จนแทบจะจัดเรียงไม่ทัน ใครๆก็ชื่นชมว่า ผลไม้ของสมศรีอร่อยที่สุดในตลาด แต่แล้ววันหนึ่งก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น สมศรีพยายามเรียกลูกค้าเสียงใส มะม่วงจ้า มะม่วงหวานๆสดๆเลยจ้า แต่ไม่ว่าจะเรียกร้องเท่าไร ก็ไม่มีใครเหลียวมองเลยแม้จะคนเดียว ผู้คนเดินผ่านแผงผลไม้ของเธอไป อย่างกับไม่มีอะไรตั้งอยู่ตรงนั้น ผลไม้ของเธอดูเหมือนจะถูกมองข้ามไปหมด แม้จะจัดอย่างสวยงามและสดใหม่แค่ไหนก็ตาม สมศรีขายไปตั้งแต่เช้าตรู่จนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เดือนเต็มดวงส่องแสงสลัวสลัว แต่กลับขายไม่ได้เลยสักลูกเดียว ความท้อแท้เข้าครอบงำ สมศรีถอนหายใจเฮือกใหญ่ ทำไมวันนี้ไม่มีใครเห็นผลไม้ของฉันเลยนะ เธอตัดสินใจเข็นรถผลไม้ที่ยังเต็มไปด้วยผลไม้สดฉ่ำกลับบ้าน ระหว่างทางกลับบ้าน สมศรีเข็นรถผ่านต้นโพใหญ่เก่าแก่ริมทาง ซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลเพียงตาเล็กๆ ที่ชาวบ้านเล่าลือกันว่า เป็นที่สิงสถิตของวิญญาณ ทันใดนั้นก็มีเสียงกระซิบแผ่วๆ ดังขึ้นข้างหู แม่ค้า ขอซื้อผลไม้สักหน่อยได้ไหม สมศรีหันไปมอง ก็เห็นหญิงชราคนหนึ่งโผล่ออกมาจากเงามืดใต้ต้นโพ สมศรีดีใจมากที่ในที่สุดก็มีลูกค้า เธอยิ้มแห้งๆ แล้วพูดว่า โอ้ย ดีใจจริงๆ ค่ะคุณยาย วันนี้หนูขายผลไม้ไม่ได้เลยสักลูกเดียว หญิงชราเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาของเธอเหม่อลอย แล้วตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือก จนทำให้สมศรีขนลุกไปทั้งตัวว่า ใครเขาจะมาซื้อกันล่ะหนูเอ้ย ก็เมื่อคืนนี้เอง ที่รถชนหนูเสียชีวิตอยู่ตรงต้นโพนี้แล้วนี่ ที่หนูเห็นคนไปมาน่ะ มีแต่พวกผีด้วยกันทั้งนั้นแหละ